โอ้โห ร้อนจริงๆ นะครับ แต่ก็ดูแล้วนะครับ อากาศมันอบอ้าวเนาะ ฝนน่าจะตกนะครับผม แต่น่าจะหลายวันแล้วแหละนะครับ แต่ยังไม่ตกนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ อากาศร้อนๆ นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมง บ่าย 2 นะครับ ก็สงสารต้นไม้นะครับ ต้นไม้เราไม่มีโรงเรือนอีแวปอะไรอย่างเขานะครับ ก็โรงเรือนธรรมชาตินี่แหละ เอาแบบบ้านๆ นะครับผม ไอตัวนี้มันเป็นมะละกอด่างนะครับ พอตัด หนุ่มเกษตรตัดขายตัดไปตัดมา ทำไปทำมามันออกมิ้นท์นะเพื่อนๆ ออกเป็นมิ้นท์ไปเลย นี่ ยอดใหม่ก็เป็นมิ้นท์ มิ้นท์เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ ออกมาเป็นมิ้นท์เลยนะครับผม เป็นมะละกอนะครับ ตัวเลื้อย หรือตัวน่าจะตัวเลื้อยนะครับผม ช่วงนั้นด่างสวยมาก พอตัดด่างจำหน่ายไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตอ ตอแล้วไปโดนตามิ้นท์นะครับ ไปตัดไปตัดมาให้เป็นกลายมาเป็นตัวมิ้นท์เลยเนี่ย ใบใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีลวดลายไม่มีลายอะไรเลยนะครับ แต่ก็ดูค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับ ดูมีเสน่ห์เหมือนกันเนี่ยใบแก่นะครับ ใบแก่ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ติดมิ้นท์ไปแล้วนะครับ มันก็ดูสวยแบบ โอ้โห นะครับ มารดน้ำต้นไม้นะครับพี่เพื่อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะคัดไม้นะครับ คัดไม้พวกราคาถูกๆ หรือไม้ที่สามารถแบ่งปันแบบราคาแบบจับต้องได้หมดนะ พวกมอนสเตอร่า อาโบ ไทคอน เพราะว่าหนุ่มเกษตรช่วงนี้นะครับ จะเอาหน้าไม้ใหม่ๆ นะครับ เข้ามา ตอนนี้กำลังเช็คไม้ที่สวนเกาหลีใต้นะครับ ที่หนุ่มเกษตรอยู่นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเคลียร์พื้นที่นะครับ สวนไม่ใหญ่นะครับผม เอาแต่เราจะคัดพวกไม้ที่ว่าอยู่ในกระแส หรือว่าที่กำลังเล่นกันอยู่นะครับ ประมาณนี้ พวกนี้ก็จะเอาไปจำหน่ายให้หมดเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ หนุ่มเกษตรก็ให้ทีมงานหนุ่มเกษตรนะครับ กรอกดินนะครับ มี FC นะครับ ที่เพื่อนเขาไปเที่ยวตลาดไม้ด่างชัยนาทนะครับผม บอกว่าหนุ่มเกษตรพวกกรอกพวกดินวัสดุปลูกอย่างเงี้ยนะ มาจำหน่ายหน่อย เพราะว่าที่จังหวัดชัยนาทมันไม่ค่อยมีนะครับ อย่างเช่นพวกสแฟกนัมมอสนะ พวกเพอร์ไลท์นะครับ พวกเปลือกสน หินภูเขาไฟนะครับ หลากหลายอย่างเลยที่หนุ่มเกษตรนะครับ ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ปีก่อนแล้วเนี่ย อากาศร้อนมากนะครับ มันก็เหี่ยว เหี่ยวแล้วก็ฟื้นตัวเนี่ย เพราะว่าอากาศนะครับ อากาศสัมผัส มันไม่ได้อากาศ มันไม่ได้อากาศชื้นสัมผัสสูง มันเป็นอากาศร้อนนะครับ พวกไอร้อนเข้ามา พอเข้ามาก็จะทำให้พวกใบนะครับ เหี่ยว พอเหี่ยว พออากาศเย็นมันก็จะฟื้นตัวประมาณนี้ ดูใบไหม้หมดเลยนะครับผม ก็เลี้ยงได้เท่าที่เราเลี้ยงนะครับผม นี่ ไม่มีตัวแร ไม่มีตัวแรนะครับ มีแต่ไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าก็สามารถไปต่อได้นะครับ สามารถทำจำนวนเอาไปขายต่อได้อย่างเงี้ยนะครับ มีน้อยที่จะเป็นตัวแพงๆ อย่างก้านส้มนะครับ ก้านส้มหนุ่มเกษตรก็ยังไม่ได้เอาเข้ามา แต่ก้านส้มช่วงนี้ก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆ นะเพื่อนๆ นะครับ จำนวนในเมืองไทยก็รู้สึกว่าน้อย โอ้โห เหี่ยวหมดเลย เหี่ยวหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย ช่วงนี้หนุ่มเกษตรมีเวลาแล้วนะครับ จะเอาไม้ไปแบ่งปันกัน จะไปขายกันที่ชัยนาทนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปวัดพระนอนจักรีด้วยนะครับ อยู่ใกล้บ้านเรานะครับ ถ้าไหนมีจังหวะมีโอกาสนะครับ ผมก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ พวกวัสดุปลูกชำก็มีนะครับ พวกหลักเสาต้นไม้พวกอะไรนะครับ ก็มี หนุ่มเกษตรก็จะทยอยทยอยนะครับ ดูดิ เสียดายจังนะครับ ใบนี้หัก อันนี้ด่างแล้วนะ แต่หนุ่มเกษตรทำแรงเกินไป ไปพลาดท่าไปโดนสายยางน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นพินนาค เก็บไว้นะครับผม เก็บทำ ค่อยๆ ทำไป ไอตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวแรของหนุ่มเกษตรเลย ที่มาจากเกาหลีใต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจินนี่มิ้นท์ ตัวนี้ก็จะเป็นใบบุญด่าง เนี่ยค่อยๆ สะสมไปนะครับ เราก็ไม่ใช่ว่าทำงานหน้าเดียว เราก็ต้องทำเป็น ช่วงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ากิจกรรมยามว่าง หรือว่าเป็นงานอดิเรก งานเสริมเราไปนะครับ งานหลักๆ เราก็ไปขายของนะครับผม ไปดูเนี่ย รดน้ำหน่อย เดี๋ยวมันร้อน ร้อนเกินไป เดี๋ยวไปดูทีมงาน ทีมงานที่ว่าหนุ่มเกษตรนะ ต้องทำไว้นะครับผม นี่แหละ นี่แหละที่ว่าเราจะเอาไปจำหน่ายกัน อันนี้ถุงละโลใช่ไหมเอ๋ อันนี้ถุงละโลนะครับ ทีมงานหนุ่มเกษตรก็จัดเตรียมจัดทำไว้ให้ ถ้าเปลือกสนก็โลนึงใช่ไหม
อันนั้นโลนึง มีแค่นั้นนะพี่
ไม่รู้จะขายยังไงก็เดี๋ยวให้น้องแหม่ม
มีถุงครึ่งโล ถุงนึงแล้วได้แล้วน้องโลนึงรถ
อ๋อ
เอาแล้วมันมีอีกไหมนะ
มีก็นั่นนะ
อ๋อ
อันนี้ก็เปลือกสนนะพี่เพื่อนนะ ถ้าไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวราคายังไงก็สอบถามกันที่เพจก็ได้ เพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผม อันนี้หินภูเขาไฟ
นี่ล่ะ เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นพีทมอส พีทมอสก็มีนะครับพี่เพื่อน อันนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์ เนี่ย จะเอาไปแบ่งจำหน่ายนะครับ สามารถซื้อปลีกซื้อย่อยได้ เนี่ย เอาไปปลูกชำกัน บางคนเขาก็ไม่อยากจะเอาเป็นกระสอบใหญ่นะครับ บางทีก็จะเอาไปกระสอบเล็กๆ อย่างเงี้ย อันนี้เอาไว้ให้อ้นกิน อย่ามาทำเล่น กว่าจะตัดได้ โอ้โห น้องอาร์ตี้ไม่รู้เรื่องเลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพีทมอส นี่ ไปชำเนื้อเยื่อไปอะไรทำได้หมดครับ ไม้อนุบาล เพื่อนๆนะครับ สารอาหารดีมาก พีทมอสยี่ห้อดีนะ ที่หนุ่มเกษตรสั่งมานะครับผม นี่ ก็ให้น้องเอ๋เขาจัดการนะครับ ในเวลาวันว่างเราก็เราทำประมาณนี้ บรรจุบรรจุบรรจุแพ็คแพ็คแพ็คไว้ ส่วนนู่นนะเต็มไปหมดเลย ฝั่งหน้าห้องน้ำด้านหลังอีกนะครับผม อันนี้ถุงละโลนะ
ถุงละโล
นี่ ถ้าเราจะปลูกชำเนื้อเยื่อหรือชำไม้ตัดสดใหม่ๆนะครับ ก็ซื้อเพอร์ไลท์ไปถุงหนึ่งถุง ซื้อพีทมอสไปหนึ่งถุงนะครับ เอาไปผสมคลุกเคล้ากันไปแล้วก็ปลูกชำนะครับ จะดีมาก พวกตัดไม้ฉับตัดชำใหม่ๆนะครับ ก็สามารถทำได้ นี่ สแฟกนัมมอสก็มีนะเพื่อนๆนะครับ สแฟกนัมมอสก็หนุ่มเกษตรก็มี นี่ถุงนี้ก็เป็นถุงสแฟกนัมมอสนะครับ เดี๋ยวน้องเอเขาเป็นคนแพ็คเองนะครับ อันนี้ค่อยๆแพ็คกันไป อากาศร้อนมาก เนี่ยท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆชัยนาทนะครับผมก็ไปดูวันเสาร์ได้นะครับ วันนี้อากาศร้อนไม่ได้ทำอะไรครับ ก็ประมาณนี้แหละ หนุ่มเกษตรก็ไม่ได้ทำอะไรแบบเต็มที่ เพราะว่างานนะครับ หลากหลายอย่างเลย ก็ต้อง ไอ้พวกเสาหลักก็มีนะครับ เนี่ย หลักเสา เสาหลักนี่แหละ เสาหลักไม้เลื้อยเนี่ยครับ ตั้งแต่เมตร อันนี้น่าจะเมตร 20 เมตรนะครับ ประมาณเมตร 20 ได้ ไอ้สั้นๆก็มี สั้นประมาณนี้ก็มี เนี่ยจะเอาติดไปด้วยนะครับ มีโอกาสก็จะไปวัดพระนอนจักรีด้วย เนี่ยหรือว่าจะเป็นอย่างนี้ โอ้โหทำเนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ มีครบครันนะครับ นี่นะบรรยากาศบ้านสวนหนุ่มเกษตรไม่มีอะไรมากนะครับ เวลายามว่างน้องควายเรา โชว์ อากาศร้อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ประมาณนี้อัปเดตในช่วงเวลาว่างๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม สวัสดีครับ